ช่วยกระหึ่มเลยนะคะ กระหึ่มให้ดังถึงโรงเรียนเลยค่ะ
เราเราพนิจิตดังรักกันมั่นผูกสัมพันธ์สามัคคีไม่ทั่วทุกคนเที่ยวรักรักวินัยใจรักความอดทน ปราจนแม้ยากลำบากเราไม่กลัว การเล่นและเรียนมันความเพียรดี รักษาภาษีมีใครในความชั่ว พนิชการสถานศึกษาที่จะมาตัว เราให้เราทั่วนิยมสมชื่อเรื่องไกล โลกพนิชจิตนักสู้ไม่รู้นี้สักคราอาชีวาเรามอบไว้ให้ประเทศไทยเพื่อไว้ ยงดำรงความเป็นไทย งามสวัยไทยรงคงอยู่คู่แผ่นดิน เราจำเสียใจ ชาติอยู่เหนือสิ่งใด จุดเธอชาติไว้ใครใครทำลายสิ้น มันรัฐธรรมนูญความก้าวหน้าอยู่เป็นอาจิน ใจไฟทวิน สร้างความรุ่งเรืองเพื่อเมืองไทย บางนา สถาบันที่รักเรืองใจ เรื่องลือชื่อเกรียงไกร ทั่วที่ไทยซึ่งได้เกียรติโสภี พาณิชยการบางนาเป็นเรือนแดนถิ่นสามัคคี ช่วยกันสร้างความดี เพื่อศักดิ์ศรีพาณิชยการบางนา ฟ้าขาวสองสกาวเราใจ สัญลักษณ์เรือใบ บูชา เจ้าชาติศาสตร์กษัตริย์ตรา ด้วยชีวาและความภักดี พาณิชยการบางนา ยามนี้ตรึงซาบซึ้งชีวิต เทิดชื่อให้เกียรติทวี เพื่อศักดิ์ศรีพาณิชยการบางนา
ขอร้องเพลงนี้แล้วน้ำตาจะไหลนะคะ
สถาบันที่รักใจ เรื่องลือชื่อเกรียงไกร ทั่วทิศไทยซึ่งในเกียรติโสภี พาณิชยการบางนา เป็นเหมือนแดนถิ่นสามัคคี ช่วยกันสร้างความดี เพื่อศักดิ์ศรีพาณิชยการบางนา ฟ้าขาวส่องสกาวพราวใจ สัญลักษณ์เรือใบ บูชา เธอชาติศาสน์กษัตริย์ตรา ด้วยชีวาและความภักดี พาณิชยการบางนา นาวิซึมซาบซึ้งชีวิต เธอชื่อเกียรติ เพื่อศักดิ์ศรีพาณิชยการบางนา น้ำตาไหลจริงๆนะ
มอบให้กับ
น้ำตาไหลจริงซึ้งเลย
<laughs> มอบให้กับเพื่อนๆน้องๆ
อ่าเชิญพี่มงคลหน่อย
มีมี story
เราค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่มงคล
เยอะ
เชิญเลยค่ะ
อ่าอ่ากล่าวอะไรหน่อยชมชมชมเพื่อนหน่อยดิ เห็นไหมนี่ซึ้งจริงๆนี่เขาอยู่โรงเรียน นานมากนานมากกว่าพวกเราพวกเราอยู่กันสามปีห้าปี อาจารย์คนนี้
โอเคค่ะ
โอ้โหสามสิบปีน้อยไปมั้ง
นี่ลูกศิษย์นะที่ยืนเนี่ยลูกศิษย์
เดี๋ยวเดี๋ยวดู ขอขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อยค่ะ
อ่ารู้สึก นะ เอาอยู่ใกล้ๆหน่อยนางงาม
ค่ะ โอเค
จะได้ติดกล้องหน่อยแหมคนสวยเรา
ค่ะท่านต่อไปค่ะ
เออ
ค่ะท่านต่อไปค่ะ
พี่บางคนบอกให้ส้มไปบีบใส่ตาหน่อยจะได้น้ำตาไหลเยอะๆ แหมพูดเล่นนะฮะพี่บางคนไม่ใจร้ายอย่างนั้นหรอก นะซึ้งพี่บางคนแกซึ้งมากเลย
ค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกคนด้วยค่ะ
ใช่นี่ เรียนห้าปีพี่บางคนนี่เรียนห้าปีผมเรียนสามปี อาจารย์ไม่อยากให้อยู่เรียนต่อบอกไปเรียนที่อื่นบ้างเถอะก่อแต่เรื่อง
ค่ะแล้วพวกเราหิวข้าวกันหรือยังเอ่ยหิวกันหรือยัง
รุ่นเลยอ่ะ โอ้โห
เงียบมากเลยค่ะรู้สึกว่าอาจจะเอาแต่คุยกันนะคะยังไม่ยอมทานข้าว ค่ะแล้วก็ถึงเวลา
เรียนเชิญอาจารย์นะ
ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องร่วมกันรับประทานอาหารนะคะ
อ่า เรียนเชิญอาจารย์ก่อนนะครับอาจารย์ครับ
เรียนเชิญอาจารย์ก่อนเลยค่ะ
ท่านอาจารย์ครับ
ค่ะและถึง